ตื่นขึ้นมาก็เป็นแบบนี้นะ เอ้ยลืมแนะนำตัว วันนี้ก็มาพบกับจอน วันนี้ก็มาพบกับ johnny x ครับผม วันนี้เรามาเล่นเกมผีครับ ไอ้ยา เอาง่ายๆ เกมนี้เป็นเล่นเกมที่เล่นง่ายมากนะ เราแค่ตามเลือดไปครับผมเลือดสีชมพู ว้าวหวานมาเลย อันเนี้ย เฮ้ย เอาเป็นอะไร อ๋อเราไม่มี เรายังไม่มี เราสามารถพังข้าวของได้นะ ได้แค่หัวเองเหรอ มันได้แค่หัวเองเหรอ มันได้แค่หัวเองเหรอ โอเคเราไม่มีไฟแก๊สเนาะ มันเลยเปิดไม่ได้ โอเค เรายังไม่มีไฟแก๊ส แหมลมพัดมาหนาวเราเป็นกลัวปะโถ ใจหน่อยสิวะนักเลงจริงอ่ะ นี่ครับผมไม่เคยกลัวอะไรนะ ขอให้มาเถอะ เอาง่ายๆ แต่เสียงมันก็มาอยู่นะ ทั่ว ทำไม <laughs> ทำไมมีโต๊ะไหมมาดิ มาดิ กระแทกหน้าพังเนี่ย ตามเลือดไป ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ยัง เราจะรีบเล่นนะ เราไม่ค่อยน่ากลัว เฮ้ย ใครเสียง เฮ้ย หลอนเลย เอาไปไหน เอาเพื่อน อะไรอะ เอาหล่น เพราะผมไม่รู้เป็นไรนะ มีอาวุธไว้มันจะดีกว่าไหม มาดิ เราอย่าไปเสี่ยง ตามเกมค่อยตามเลือดไปเพื่อน ตามเลือดไปเราเอาแค่เกม เราอย่าเลยเถิดไปว่านั้น เปิดประตู โอ้ย อะไรก็แค่สิวสิวทุกคนประตูแม่นะ กดไลค์กดติดตามใครหรือยังอย่าลืมกดนะ ไปต่อไปเราอะสายยาวอยู่แล้ว เอาเข้าเพลิงนะ เฮ้ย ไฟดับ เอา ลนเลย What คืออะไร ไม่มีอะไร ปิดประตูไป โอ้ อ้าว อ๋อ ประตูนี้นี่หว่า เดินเลย เดินเลย อ้าวอะไรอ่ะ เฮ้ย โอเค โอเค สุดยอด ใช่โอ้ my god นะ โอ้สุดยอด โอ้โห เครื่อง เฮ้ย มันสั่นเว้ย เฮ้ย อะไร ดูดิ มันมีอะไรในนี้ ไม้กวาด พังเข้าของ อันเนี้ยผมพิเศษ จงออกมา ผมพิเศษ เอา เฮ้ย มาแล้ว จดหมายอะไรไม่รู้นะ เฮ้ยเรา ไม่แตกนะ เวลาใครมาปุ๊บดูดิว่าผมจะเหยียบแล้วมันจะเจ็บไหม อะไรเนี่ย เอ้า เฮ้ย ห้องลับเหรอ ว้าวห้องลับ โคตรเจ๋งเลยพี่ โอ้ ประตูที่สองง่ายๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ อย่าลืมนะครับผม กดกันด้วยเฮีย มาแล้วปามพาม ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อนั่นไงเลือก
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel.
อันนี้เหรอ
And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
โอเค โอเค โอ้ my god นี่มันเริ่มแบบน่ากลัวขึ้นแล้วนะ มันเริ่มแบบ ปีมันมีอะไรอ่ะ ทางหนังสือเหรอ มันเหมือนแบบมันจะให้ผมไปหา เฮ้ย หนอน หนอน อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน หนอนมันอะไรของมันวะเนี่ยกระจกแตกเลยเฮ้ย มันแตกได้นี่หว่า นี่แหละชอบ อ้าว มาอยู่ตรงนี้เหรอ มาอยู่ตรงนี้ไง ฉันจะเอา โอเคประตูนี้เปิดได้ไหม อ้าว หลอนเลย ประตูเปิดไม่ได้ ตอนนี้ฉันเหงามาก ไปไหนดี เฮ้ยท่านเรามีรูไปแล้ว มีรูไปแล้ว รูนี้ก่อน โอ้รูอะไรครับรูอะไร โอเคครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยบ๊ายบาย